สวยครับโอ้งามพี่งามงามเอาแล้วเอาแล้วสวยสวยสวย สวยครับต้องกินโค้งหน่อยกินโค้งหน่อย จะได้เป็นตำนานแบบ
ชอบหี
ไหนวะไอ้บีม
ไอ้บีมอยู่สภา
ก็เนี่ยกูมาสภาเนี่ย
เฮ้ยคนนอกเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องคนแก๊ง
โอ้สัตว์ เข้าไปมีเสียงรถเด็กกันเนี่ยไอ้สัตว์ตรงเนี้ย มันมาคุยเหี้ยกันวะ อันนี้คืออะไรวะหน้าช่างเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย ถามกัน
อย่าบ่นดิ
เสือกเฮ้ย
อันนี้เลยกันครับ
ใส่หมวกมานี่
แข่งรถครับ
โอเค
ไอ้กูฟังไม่รู้เรื่องทั้งหูที
อ๋อ เอ้ยแจ๋ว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 
ทั้งหู
โอ้
โอ้ยมีมันก็ไม่เฟี้ยวดิ
ฮัลโหลเพื่อน
อ้าวสวัสดีครับ
ไปลองไปนั่งเปล่า
ได้ครับ
ไปคันนู้นเลยสีแดงอ่ะ RX7 อ่ะ
จัด 7K ไอไปครับพี่
เดี๋ยวเพื่อนผมขับให้เมื่อกี้มันได้ที่หนึ่งนะ
โอเคครับ แล้วอยู่มุมนี้ด้วยกันนะLady and gentlemen อันนี้เราก็จะมาอยู่เกมแข่งรถนะครับผม เกมแข่งรถ เกมแข่งรถในเซิร์ฟ what the fuck โอ้โห มุมแม่งได้ว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งอ้าวมุมนี้แม่งเหมือนรถซิ่งนะว่ะเฮ้ยเฮีย มี RX ด้วยนะครับผมนี่ไปแล้วไปเลย เฮ้ยมันไม่ได้วะไอ้ ตรงครับตรงยาวครับตรงยาวครับพี่ตรงยาวครับ ซ้ายมีคันเหลืองมาครับพี่ มีสองคันนะพี่ ระวังซ้ายครับพี่ สวยครับสวยระวังทาง ยาวไปครับพี่ยาวไป ข้างหลังมาครับพึมเลยพี่ระวังด้วยนะ เบาได้เบาพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาระวังข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายหน่อยพี่ริมริมหน่อยพี่ริมหน่อยริมหน่อยสวย สวยพี่สวยริมหน่อยพี่เดี๋ยวมันจะชนเอาครับพี่ลูกน้องครับจัดไปครับพี่ สวยครับภาพนี้แหละสวยพี่สวยข้างหลังตามมาหนึ่งคันครับพี่น้องอาจจะเป็นGTR R34 นะครับผมอาจมันแซงไว้แล้วพี่น้องครับพี่น้อง ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ เข้านอกออกในพี่ช่วยผมเข้านอกออกในครับรับรองแซงโค้งมาเลยเอ้าจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปไป อุ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับพ่อหนุ่มใจเย็นครับจังหวะนี้แหละพี่ต้องแบบสมาธิต้องมาครับพี่เนาะ กินซ้ายพี่กินซ้ายกินซ้ายเลยพี่เบาซ้ายเบาซ้ายสวยสวยโอ้ตรงไปนี่ยาวไปยาวไปพี่ยาวไปตรงเลยครับตรงอย่างเดียวเลยพี่ มึงจะซิ่งเมาเฮ้ย ตรงไปพี่ยงไปเลยตรงไปเลยสวยสวยครับสวยเบาพี่เบาพี่โค้งโค้งแล้วเบาครับเบาครับเดี๋ยวแหกแหกครับเรียบร้อยแหกครับ เบาพี่เบาเบายิ่งโค้งที่ถ้าเรายิ่งช้าเรายิ่งได้เปรียบพี่ บางคนไม่แข่งบางคนไม่แข่งครับกระดอไม่แข่งล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ สวยครับสวย เบาครับเบา เอาแจ๋วไปอีกเอ้าเอ้างามไส้แล้วไปเลยครับพี่ หลังโล่งครับหลังโล่งครับหลังโล่งทิ้งห่างครับทิ้งเป็นทุ่งแล้วครับลูกพี่ทิ้งเป็นทุ่งแล้วสวยตรงแล้วครับพี่ตรงเลยอย่าไปสนใจทางลัดครับพี่น้องเอาสวยจะรัดก็รัดครับพี่เอาไม่ว่ากันเอาพี่ระวังซ้ายครับเรียบร้อยไปเลยครับพี่โล่งโล่งโล่งไปเลยยาวไปครับยาวไปซ้ายครับพี่เอาหลังก็โล่งแล้วพี่ตอนนี้เหลือให้คันหน้าคันเดียวแล้วครับพี่น้องไปเลยครับโล่งโล่งครับโล่ง เต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วโค้งอากินะครับ สวย ตอนนี้หลังโล่งพี่หลังโล่งครับผม หลังยังโล่งนะครับหลังโล่งครับหลังโผล่มาแล้วคันนึงแล้วพี่ครับ แต่อยู่ไกลอยู่ทิ้งเป็นทุ่งอยู่ครับพี่ทิ้งเป็นทุ่งที่เป็นไร่เลยครับพี่ ขับต่อไปครับต่อไปหลังโล่งครับหลังโล่งอยู่เหลือแค่คันหน้าคันเดียวครับพี่น้อง เบาครับเบาเบาแหกโค้ง มุมนี้ไม่โคตรได้อะ สวยครับโอ้งามพี่งามงามเอาแล้วเอาแล้วสวยสวยสวย สวยครับต้องกินโค้งหน่อยกินโค้งหน่อย จะได้เป็นตำนานแบบ รถเต้าหู้อ่ะเฮ้ยคันนี้ก็รถเต้าหู้ดีกว่า สวยครับเบาเบาเบาระวังล้อเสาพี่ แต่ต้องใจเย็นพี่คันหน้ามันใจร้อนเชื่อผมดิเห็นไหมมันใจร้อน แดกแล้ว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 จังหวะนี้จังหวะนี้เอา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  ระวังต้นไม้ด้วยพี่ สวยสวยเบาเบาพี่เดี๋ยวแหกเดี๋ยวแหกลงเข่าครับสวยสวยงามงามครับกำลังทิ้งเลยครับพี่กำลังทิ้งเลยอ่ะเบาครับเข้านอกออกในพี่ระวังด้วย สวยตอนนี้กำลังทิ้งสวยๆครับพี่ เบาครับเบาข้างหน้า ข้างหน้าเป็นโค้งนะพี่ระวังนะครับโค้งนี้ปรับเสียงนะพี่ สวยสวยสวย หักศอกครับพี่หักศอกหน่อยครับโอ้สวยครับตรงกันเลยครับพี่ เอาเบาครับพี่มีเดียวข้างหน้าครับสวย ยาวไปครับยาวไปโอ้ทิ้งกำลังโล่งๆเลยพี่อ้าวข้างหลังเสียหลักแล้วพี่ข้างหลังนะครับยาวๆครับสบายๆครับ เบาครับเบาหน้าเป็นโค้งครับ ข้างหน้าจะเป็นแบบโค้งที่แบบค่อนข้างแบบว่า เชี่ยอยู่นะพี่เบาได้เบาครับ ข้างหน้าใช้สมาธิหน่อยครับพี่ สวย ทำได้ดีครับเฮ้ยข้างหน้าใครอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับอ้าวลำหนึ่งเฮ้ยข้างหน้าใครน่ะไม่รู้ละ สวย โอเคพี่ทำได้ดีครับทำได้ดีครับใจเย็นครับ เมื่อแซงวันนี้เดี๋ยวก็แซงครับพี่ใจเย็นครับ สวยครับพี่สวยครับจังหวะนี้ เบาได้เบาครับโค้งเยอะสวย สวยครับสวยครับปิดไฟก็ได้พี่เดี๋ยวเผื่อมันอ้าวเบาเบาเบา เอาเบาหน้างายหน้างายเสร็จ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  แล้วมันจะเย็นนะพี่เดี๋ยวแหกเดี๋ยวแหก โค้งมันแคบโค้งมันแคบ เบาเบาเบา ข้างหน้าเบาอีกนะพี่ เบาเอาเร่งได้เลยครับพี่เร่งเลยเลยเอาเบาต่อเบาต่อเบาต่อ เอาเบาต่อเบาต่อเบาต่อเอาเร่งครับเร่งเร่งเร่งครับฮัลโหลสวยครับสวยเอาเบาต่อนะพี่เบาต่อระวังด้วยเด้อระวังเด้อระวังแหกเด้อเบาครับเบาเบา สวยครับสวยไปได้สวยระวังนะครับสวยครับข้างหลังโล่งข้างหลังโล่งนะครับฮัลโหล เบาได้เบาครับพี่เดี๋ยวแหกโค้งลงภูเขาแล้วพี่จะสวยเอาสวยครับ สวยครับสวยลงไปครับลงไปเลยสวยเบาได้เบาพี่เดี๋ยวแหก เบาอีกครับเบาอีกสวยสวย เบานี่เบาครับเบาครับฮัลโหลโหลเบาเบา สวยครับฝรั่งทิ้งกำลังดีครับข้างหน้ากำลังกินนะครับผม เบาครับเบาสวย ยาวๆให้พี่เร่งเลยครับข้างหน้าจะมีโค้งโค้งหนึ่งนะครับกรุณาเบาด้วยครับผม สวยครับสวยเอาเบาอีกครับผม ตรงครับเร่งครับจะมีข้างหน้ามีโค้งนะครับผมเบาได้เบาครับมีสองโค้งนะครับผม เบาอีกครับสวยเร่งครับผมข้างหน้ามีโค้งหักศอกนะครับผมเบาได้เบานะครับ สวยครับเอาเร่งเลยครับพี่เต็มที่ขี้เต็มส้วมเลยครับฮัลโหล สวยครับสวย เบาครับเบาครับฮัลโหลสวยครับสายโล่งครับตรงเลยครับพี่ยาวไปยาวไปครับข้างหลังก็โล่งเหมือนกันนะพี่ เล่นน้ำที่เลยครับข้างหน้ามีโค้งนะครับผมระวังด้วยครับเบรกครับเบรกเลยครับ สวยครับ ลงสวนครับลงสวนสวนยอดครับ สวยครับไปได้สวยครับข้างหลังกำลังตามไม่ทันครับพี่สวยครับ เป็นทุกคันครับพี่ดูแล้ว สวยครับ ข้างหน้ามีโค้งนะครับระวังด้วยครับระวังตกเหวนะพี่ สวยครับเบาได้เบาครับเบาได้เบาใจเย็นนะครับฮัลโหล ลอยอย่าเลี้ยวครับเลี้ยวอีกครับเบาได้เบานะพี่ อย่าพลาดพี่อย่าพลาดใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ สวยสวย ข้างหลังกำลังโล่งนะครับ ข้างหน้ายังไม่เห็นไฟท้ายแล้วพี่เบาได้เบาครับในเมืองครับฮัลโหลเบาอีกพี่นะมีเลี้ยวครับสวย ไปอีกครับโค้งอีกเยอะครับพี่อย่าไปข้างหน้าโค้งที่แซกนะพี่ระวังด้วยครับ ระวังเหินครับเอาเลี้ยวต่อครับ ข้างหน้ามีโค้งนะพี่ระวังเบาเบาเบาครับเบาครับสวยสวยกำลัง smooth เบาอีกครับสวยครับ หักศอกครับพี่หักศอกเบาครับสวย ตรงครับตรงข้างหน้ามีหักศอกอีกศอกหนึ่งครับผมเบาได้เบาครับ สวยครับสวยเบาได้อีกครับสวยครับ เรื่อยๆครับพี่อย่าตามทางเลยครับสวยครับเริ่มเห็นไฟท้ายแล้วพี่เร่งเต็มที่ครับปูนเลยปูนเลยเหาะเลยเหาะเลยจะมีเลี้ยวซ้ายข้างหน้าพี่ระวังด้วยครับเบาได้เบาครับเดี๋ยวเลยครับ สวยครับสวย สวยครับเลยแล้วครับฮัลโหลสวยครับข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับผมแล้วเลี้ยวขวาซ้ายซ้าย ขวาขวา ซ้ายครับทางลัดสวยครับสวยครับสวย ที่เท่าไหร่วะ
เกือบอีกแล้วนะเราอีกแล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้วนะเราอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยไม่ไหวเลยอีกแล้ว อีกแล้วนะ